ครับท่านประธานที่เคารพครับผมนพดลปัทมะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย ภูมิลำเนาอยู่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านประธานครับวันนี้กับผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ร่วมเสนอญัตติ ด่วนด้วยวาจาขอให้สภาผู้แทนราษฎรศึกษาและติดตามมาตรการการขึ้นภาษีนำเข้า ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ และเสนอแนวทางให้รัฐบาลไปพิจารณาดำเนินการ ท่านประธานครับก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณทางรัฐบาลนะครับซึ่งได้มีตัวแทนรัฐบาลคือท่านรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงการคลังและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มาร่วมรับฟัง แล้วยังมีเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลังมาช่วยจดประเด็น เพื่อที่จะรวบรวมไปเสนอแนะให้รัฐบาลได้ไปพิจารณาด้วย ท่านประธานครับ การประกาศ จะใช้ว่าภาษีตอบโต้หรือใช้ reciprocal tariff ของประธานาธิบดีทรัมป์ในวันที่ 2 เมษายน หลังจาก April Fool Day 1 วันเนี่ยนะครับ ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกนะครับ ความจริงคำว่า reciprocal เนี่ยมันเป็นคำที่มีความหมายบวก ถ้าไปเปิด dictionary มันจะมีคำว่า reciprocal reciprocity reciprocation และ reciprocate ความจริงเราดู reciprocal tariff น่าจะเป็นการตอบแทนในทางที่ดี แต่ท่านประธานที่เคารพครับ อย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยพระท่านแพทองธารชินวัตรได้พูดไปว่าการประกาศ reciprocal tariff ของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย ได้กำหนดกติกาการค้าโลกใหม่ อย่างน้อยก็คงชั่วคราวในช่วง 4 ปีที่ท่านเป็นประธานาธิบดีนะครับ ท่านประธานครับ ผลกระทบแน่นอนมีมากมายซึ่งผมจะลำดับกราบเรียนท่านประธานต่อไป ความจริงไทยกับสหรัฐอเมริกาเป็นมหามิตรนอกเอเชียแปซิฟิกที่เก่าแก่ที่สุดนะครับความสัมพันธ์เรากำลังจะครบ200 ปีซึ่งนานมาก เราฝึกคอบราโกทุกปี ในสงครามเกาหลีประเทศไทยไม่ได้เป็นผู้ที่ริเริ่มสงครามก็ไปช่วยสหรัฐอเมริกาในการรบในสงครามเกาหลีสงครามเวียดนามเราก็ไปช่วยรบ เรารักอเมริกาฮะท่านประธานที่เคารพครับแม้ขนาดรายการอาหารบางอัน ถ้าเรากินข้าวผัดอเมริกันเนี่ยมีที่101แต่ไม่มีที่ลอสแอนเจลิสฮะ ข้าวผัดอเมริกันเราชอบอเมริกันแต่สิ่งซึ่งอเมริกาประกาศ reciprocal tariff กับเรา 36% เนี่ย ต้องยอมรับว่าเกินความคาดหมาย ซึ่งจริงๆในวันที่ 5 เมษายนเนี่ยใช้ 10% กับทุกประเทศทั่วโลก 184 ประเทศ แต่จากวันที่ 9 เมษายนซึ่งคือวันนี้แหละครับก็ใช้ทุกประเทศน้อยกว่าน้อยมากตามลำดับ 55 ประเทศ ประเทศไทย 55ประเทศไทย 36 บางประเทศก็ 40 กว่า 50 กว่าแล้วแต่สิงคโปร์โดน 10% ซึ่งเป็นประเทศในอาเซียน